สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาพระอาจารย์วัดป่าท่านผู้ชม นะครับมาให้พระอาจารย์เน้นย้ำโค้งสุดท้าย งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับมากราบสวัสดีพระอาจารย์นะครับมากราบสวัสดีปีใหม่พระอาจารย์แล้วท่านผู้ชม นะครับพระอาจารย์ให้มาแล้ว นะครับผมอ่า ตามสูตรท่านผู้ชมนะครับมาครบสามตัวเด้อพี่น้องเด้อ นะครับตามสูตรของพระอาจารย์งวดที่ผ่านมานะครับเจ็ดศูนย์หก นะครับมาในสูตรนะครับมาครบสามตัวพี่น้อง แต่ว่าชุดที่พระอาจารย์จับให้ไม่เข้า นะครับ เอ่อเอานะครับเดินทางมาหอดมาถึงแล้วนะครับเข้าไปกราบนมัสการพระอาจารย์นำกันนะครับมาให้พระอาจารย์เพิ่นเน้นเพิ่นย้ำให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับหรือถ้าบ่มักบ่ชอบชุดที่พระอาจารย์เพิ่นจับให้นะครับจับเอาในสูตรพี่น้องก็ถือว่ามาครบ นะครับมาครบสามตัว นะครับเออมาครบสามตัวสองตัวท่านผู้ชม นะครับผมเพื่อได้เป็นแนวทางนะพี่น้องเด้อนะเป็นแนวทางนะเพื่อมักเพื่อชอบนะครับจึงไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบคือเบาเทาว่าเบิ่งไว้ก่อนนะพี่น้องเนาะอ่านะครับเอานะครับไปชมไปฟังนำกันนะครับผม กราบนมัสการครับอาจารย์ครับ
เออสาสาธุเจริญพร
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
สาธุครับผม วันนี้วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับเดินทางมาหา พระอาจารย์วัดป่าท่านผู้ชม นะครับ ไม่ให้พระอาจารย์เน้นพระอาจารย์ย้ำโค้งสุดท้าย นะครับงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า นะครับมาหาพระอาจารย์ที่เก่าด้วยพี่น้องเด้อนะพระ เอฟ ซี นะครับมากราบสวัสดีปีใหม่พระอาจารย์แล้ว นะพระอาจารย์ให้มาแล้วท่านผู้ชม นะครับเมื่อนี้ไม่ให้เด่นไม่ให้เน้นให้ย่ำให้ นะครับผม อ่า งวดที่ผ่านมานี่ท่านผู้ชม นะครับมาครบสามตัวตามสูตรพี่น้องนะครับสูตรของพระอาจารย์ นะครับ เจ็ดศูนย์หกนะครับ เออแต่ว่าชุดที่พระอาจารย์จับให้บ่เขานะบ่เขาก็ว่าบ่เขาเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเจ็ดศูนย์หกนะครับมาครบตามสูตรมาครบสามตัว นะครับเออ ถ้าบ่มักชุดที่พระอาจารย์จับให้นะครับผมจับเอาในสูตรของพระอาจารย์ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับหรือถ้าเบิ่งเป็นแนวทางก็ได้นะพี่น้องอ่า โค้งสุดท้ายนะครับ พระอาจารย์ให้แล้วพี่น้องนะครับผม อ่า จะให้พระอาจารย์ย้ำ อ่า นะครับผมอ่ะนี่ชุดที่พระอาจารย์ให้นะพี่น้องเนาะ นะครับ
แล้วยังย้ำตัวเดิมอยู่
ครับ
ยังย้ำตัวเดิมสามตัวนะ
ยังย้ำตัวเดิมใช่ไหมครับพระอาจารย์
ใช่
ครับผม
ยังย้ำตัวเดิม อ่าสามตัว มีสี่หกสาม
ครับ
สี่เจ็ดศูนย์
ครับ
แปดหกเจ็ด
ครับ
อืม สองตัวมี สามหกสี่หกเจ็ดสอง เจ็ดศูนย์หกเจ็ด แปดหก เจ็ดแปดสี่สองสามศูนย์
อ่าอันนี้กลับตัวด้วย
อ่ากลับตัวด้วย
อ่าพระอาจารย์เป็นว่าสามหกสี่หกเนี่ยคือกลับตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อพระอาจารย์ว่าแปดหกหนึ่งหกแปดแปดหกเข้ากลับตัวน้ำหกสามสามหกหกสี่สี่หกนี่พระอาจารย์ว่าสามหกสี่หกก็คือพระอาจารย์ว่ากลับตัวด้วย ชุดเน้นครับพระอาจารย์
ชุดเน้นชุดเน้นก็ยังสามตัวนะ
ครับ
แปดหกเจ็ด
ครับ
สองตัว หกเจ็ด แปดหก เจ็ดแปด
ตัวนี้พระอาจารย์เน้นหกแปดพระอาจารย์จะเน้นเป็นแปดหกตลอดพี่น้อง
<laughs>
<laughs> ชอบแปดหกหรือพระอาจารย์ อ่า หรือพี่น้องนะถ้าประมักชุดที่พระอาจารย์เพิ่นจับให้นะครับจับเอาในสูตรนี่ท่านผู้ชม นะครับ อ่าตามสูตรของพระอาจารย์หกสามศูนย์ เจ็ดสี่สองแปดจับเอาในนี่พี่น้องนะครับ มาครบสามตัวตามสูตรได้พี่น้องเด้ออ่าหรือนะครับแคปไปเบิ่งก่อนพี่น้อง ว่างวดนี้จะมาครบตามสูตรของพระอาจารย์บอ นะครับหกสามศูนย์ เจ็ด สี่ สอง แปด นะครับ ท่านผู้ชม อ่า
เดี๋ยวจะเขียนเลข
ถ้าตรงกับเบ้าเท่ากันมีความฝันพี่น้องเบ้าเท่าฝันเห็นปูหาเจ็ดแปดก็จะเจ็ดแปดนี่แหละท่านผู้ชม นะครับแต่ว่าปูหยิบลอตเตอรี่ให้เบ้าเท่าอ่าเห็นชัดเลยหกตัวสามห้าศูนย์ห้าเก้าเจ็ด นะครับแล้วก็ปูหยิบให้สองตัวล่างคือหนึ่งเจ็ดปูว่าเอานี่ล่าง นะครับปูว่าหยิบลอตเตอรี่ให้ นะครับอ่าแต่พระอาจารย์ก็เน้นเน้นหกเจ็ดหกแปดเจ็ดแปดพี่น้องกลับตัวด้วยแต่ว่าพระอาจารย์ย้ำคักคือแปดหก แปดหกหกแปดชุดสามตัวแปดหกเจ็ด นะครับสี่หกสาม สี่เจ็ดศูนย์ตัวรองนะพี่น้องเด้อยังเน้นตัวเดิมนะครับเก้าคู่พี่น้องเป็นชุดเต็มเก้าคู่ผู้ใดมักน้อยคู่น้อยชุดกับหกเจ็ด หกแปด เจ็ดแปด นะครับอย่าว่าเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ผู้เพิ่นว่าลงมาโหลดเพิ่นว่านะครับผู้บางคนเพิ่นก็ว่าหลายนะพี่น้องเนาะอ่านะครับเป็นชุดบนล่าง นะผู้ใดมักน้อยคู่ก็เอาชุดที่พระอาจารย์เพิ่นเน้นให้ นะครับหรือบ่มักชุดที่พระอาจารย์เพิ่นจับให้ก็จับเอาในในสูตรพี่น้อง นะครับจับเอาในนี่นะครับมาครบ นะครับงวดที่ผ่านมามาครบสามตัว นะครับงวดนี้หกสามศูนย์ เจ็ดสี่สองแปดจับเอา นะครับแต่พระอาจารย์เน้นให้คือชุดเดียวคือหก แปดหกเจ็ดพี่น้อง หกเจ็ดหกแปดแปดหกเจ็ดนะครับชุดเน้น สี่หกสาม สี่เจ็ดศูนย์เป็นตัวรอง นับเน้นคักๆหกเจ็ดหกแปดเจ็ดแปดกลับตัวด้วยสามคู่นี้
เดี๋ยววันนี้จะเอาเลขทูบ
เลขทูบใช่ไหมครับอาจารย์
เลขทูบกับเลขฝัน
อ่าโอ้ฝัน
นะ
ฝันดีเลยพระอาจารย์
ฝันดี
ฝันยังไงพระอาจารย์
ฝันว่า คนแก่ในบ้านเนี่ย
ครับ
มาหาแล้วก็มาเขียนใส่กระดาษให้
ครับ โอ้คนแก่ไหมครับ
สามตัว
ครับผม
เขียนให้เลยสามตัวแดงแป๊ดเลย
เอา โอ้ สาธุเอาท่านผู้ชม นะครับ
งานอย่างนี้
สาธุสาธุได้อพี่น้องเด้อนะพาได้โชคน้ำพระอาจารย์ เลขทูบนะครับพระอาจารย์ลงให้ เอฟ ซี คือเก่าได้อพี่น้องเด้อพระอาจารย์จุดแล้วพระอาจารย์ว่าแล้วก็ฝันคัก ฝันว่าผู้เฒ่ามาเขียนให้ โอ้ อันนี้เลขทูบ
ถูก
อ่าเลขทูบ สี่สองหกหกสองสี่นะครับผม นะครับผมพระอาจารย์ สามตัวสี่สองหกอันนี้เลขทูบ ฝัน โอ้ ตัดสองคู่นะพระอาจารย์เนาะ
ใช่
อ่า
แค่สองคู่
เอาศูนย์เจ็ดไม่ตัดนะพระอาจารย์ตัดเอาไม่เป็นไร
เดี๋ยวตัดให้อีกก็ได้
ครับตัดมาทางนี้ก็ได้พระอาจารย์ ขีดมาทางนี้เนี่ยพระอาจารย์อ่า ครับผม เอา เอาชุดนี้ถ้าเลขทูบเน้นตัวใดชอบตัวไหนครับพระอาจารย์ ฝันแล้วครับผม
ใช่เลขฝันเลขฝันชอบตัวนี้
โอ้ ไม่ได้เน้นศูนย์เจ็ดเลยพระอาจารย์
ชอบตัวนี้
เน้นห้าเจ็ด
ใช่ชอบตัวนี้
อ่ะเอาท่านผู้ชมนะครับ พระอาจารย์วัดป่านะพี่น้องเนาะ ฝันคักได้บอกครับอาจารย์
ใช่
คนแก่
ใช่คนแก่คืนวันพระ
ครับฝันขึ้นวันพระเลย
ใช่
เขียนใส่อะไรให้ครับอาจารย์
เขียนใส่กระดาษ
เขียนใส่กระดาษให้ตัวสีแดงเลย
ใช่
โอ้ ห้าศูนย์เจ็ด อืมเอาท่านผู้ชม นี่นะครับ เลขทูบเลยพี่น้องเด้อนะครับ อ่าแต่ว่าเลขฝันนี่ความฝันพระอาจารย์ฝันคืนวันพระเลย
ใช่
คนแก่
คนแก่
โอ้
เดินมาถึงปุ๊บ มายื่นกระดาษให้เขียนให้เลยเอานี่
ครับ ครับ เขียนใส่กระดาษให้
ใช่
ตัวนี้เลยพระอาจารย์
ใช่เขียนตัวนี้สามตัวนี้เลย
ตัวไหนครับอาจารย์
ห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ดได้พี่น้องเด้อ
เขียนให้ตัวนี้เลยตัวเดียวเลยเนี่ย
ครับ เห็นชัดเลยพระอาจารย์
เอา ชัดเลยให้เอามายื่นให้เลย
อืม
ตัวหนังสือสีแดงแป๊ดเลย
ตัวสีแดงแป๊ดเลย
ฮะ
อ่าพี่น้อง นะครับความฝันห้าศูนย์เจ็ดพระอาจารย์ก็ตัดให้พี่น้องศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ห้าเจ็ดแต่ว่าถ้ามักถ้าชอบพระอาจารย์เน้นห้าเจ็ดชุดนี้พี่น้องความฝันสามตัวห้าศูนย์เจ็ด นะฝันคนแก่นะครับเขียนใส่กระดาษยื่นให้ตัวสีแดงแป๊บท่านผู้ชม นะครับเลขทูบกะสี่สองหกหกสองสี่ได้พี่น้องเด้อนะครับสี่สองสองหกสี่หกพระอาจารย์เน้นที่สี่หกนะครับตัวชอบ อ่า แล้วก็เอา เลขทูบนะครับ
เดินมาตรง
ท่านผู้ชม เลขทูบนะครับท่านผู้ชมตรงกับชุดที่พระอาจารย์ให้อยู่ได้พี่น้องเนี่ย นะครับหกสี่สี่สองนี่
นะ
ท่านผู้ชมนับตรงกัน นะครับแต่ว่าชุดที่พระอาจารย์เน้นชุดที่ให้คือหกเจ็ดหกแปดเจ็ดแปดท่านผู้ชมสามตัวแปดหกเจ็ดชุดเดิม นะครับ พระอาจารย์ชอบชุดไหนความฝันหรือ
ฉันชอบความฝัน
ความฝัน
ใช่
ห้าศูนย์เจ็ด
ใช่
อ้าวท่านผู้ชม นะครับ ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้พี่น้องได้เป็นแนวทางนะครับผมพระอาจารย์เน้นคักกับห้าศูนย์เจ็ดกับแปดหกเจ็ด นี่แหละครับผม อ่าแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับ หรือบอมักชุดที่พระอาจารย์จับให้กะจับเอาในชุดสูตรของพระอาจารย์พี่น้องมาครบสามตัว นะครับผม พระอาจารย์เน้นคักกับห้าศูนย์เจ็ด บ่าวเท่ากับขอบบุญขอบคุณพระอาจารย์ครับผม
สาธุเจริญพร
ครับ
สาธุ
สาธุครับผม
สาธุค่ะ
นะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อ นะครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ปานาสุขุสุคน นะให้โชคให้มานครับสวัสดีครับ